สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ วันนี้ก็เป็นการ test สอบ loadcell นะครับคราวนี้อธิบายนิดนึงนะครับ หลายคนเนี่ยเอาไปใช้กับ loadcell ที่ ที่ตัวเองมีเนี่ยใช้ไม่ได้ อ่ะมาดูอันดับแรกเลยก็คือเรื่องอัตราการขยาย ซึ่งผมอธิบายไปแล้วในรอบที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือตัว อาร์ ห้าสิบเก้า โอห์ม สำหรับเซนเซอร์ที่โวลต์ขึ้นต่ำๆมากๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ นะใช้ได้น้อยมาก ต้องใช้สัก สิบ โอห์ม ห้า โอห์ม นะครับ คราวนี้มาดูเซนเซอร์กันก่อน บางคนซื้อเซนเซอร์มามือสอง ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่มี data sheet มาให้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไฟที่ป้อนให้กับเซนเซอร์เนี่ยเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะครับ ให้คุณต่อเข้ากับบอร์ดของผมก่อน ถ้าคุณต่อเข้ากับบอร์ดช่วยต่อ loadcell ผมได้เนี่ย แล้วมาดูที่ scope นะครับ หรือวัดโวลต์เอาก็ได้ครับ ใครมีมิเตอร์ก็วัดโวลต์ วัดโวลต์เนี่ยสังเกตว่าตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณต่ำกว่าศูนย์โวลต์นิดนึงนะครับ ต่ำกว่าศูนย์โวลต์นิดนึงนะครับ ก็คือติดลบนั่นเองนะครับ แสดงว่าเซนเซอร์ตัวนี้ ใช้ไฟห้าโวลต์ก็ได้ นะครับ ใช้ไฟห้าโวลต์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต่อไปแล้วมันขึ้นมาประมาณสองโวลต์ อันนี้ไม่ work ละ เซนเซอร์ตัวนี้ใช้ไฟสิบโวลต์ไม่ได้แล้ว นะครับ บนบอร์ดผมเนี่ยผมก็มีนะครับจุดสำหรับหกโวลต์หรือห้าโวลต์เนี่ยนะเราก็ต่อตรงนี้ ก็ได้นะครับ มันจะมี connector มันมีขาเหล็กอยู่อันหนึ่ง หรือตรงนี้ก็ได้ครับไอ้ที่เป็น connector สีดำจะมีหกโวลต์อยู่ เราก็เอาแทนที่เราจะเอาสีแดงนะครับมาต่อนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปต่อเข้าแหล่งจ่ายไฟตรงนู้นห้าโวลต์ นะบนบอร์ดมีอยู่แล้วเอามิเตอร์วัดก็ได้ครับ นะหรือถ้างงก็คือขาแรกเนี่ยนะครับ คุณไปต่อไฟห้าโวลต์เลยเนี่ยกรีดข้างล่างทิ้งนะครับตัดไดโอดทิ้งตัวนึงก็ได้นะไดโอดตัดทิ้งเลย แล้วเอาตัวเนี้ยนะครับข้างล่างเนี่ยไปต่อไฟห้าโวลต์นะครับจะได้เสียบเข้าที่นี่นะครับ นะผลที่ได้เนี่ยตรงนี้หน้าจอนี้มันต้องเป็นอะไรครับถ้าดูจาก scope ต้องเป็นลบนะครับหรือศูนย์โวลต์นะครับอย่างเงี้ยถึงใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูบน scope แล้วมันขึ้นมาสองโวลต์ไม่ใช่แล้วครับแสดงว่า loadcell ของคุณเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะครับ คราวนี้ผมลองกดนะครับ กดปุ๊บขึ้นง่ายเลยครับ เห็นไหมครับไต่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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นง่ายเลยครับผม โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ